หนูนะกิ แม่รู้ว่าหนู
ก็เป็นคนที่มีความคิดที่ดี มีมุมมองที่ดี สิ่งที่ขาดไปก็คือความมั่นใจในตัวเองเท่านั้นเอง มั่นใจที่จะทำที่จะแสดงออกที่จะเปิดออกไปอะไรเงี้ย พูดเช่นพูดให้ชัด พูดชัดมันก็จะสื่ออารมณ์เราได้ชัดขึ้น แค่นั้นเองแล้วเดี๋ยวเรื่องอื่นก็คือ เรายังได้เรียนรู้ศึกษาอะไรไปด้วยกันอีกล่ะแล้วครูก็เชื่อว่า อ้นพัฒนาได้ แล้วอ้นก็จะเป็นที่ชอบ ของคนที่เขารอดูผลงานอยู่อีก
ผมรู้สึกว่า ผมเสียใจมากที่ ผมยังแสดงอะไร บางอย่างที่ผมคิดว่าครูน่าจะเห็น คิดว่ามันน่าจะมีในตัวผมออกมาไม่ได้ผมรู้สึกว่าผมยังใช้เวลามากเกินไป
มันอย่างนี้อ้นเป็นคนที่ต้อง
แล้วก็
คิดให้จบก่อนถึงจะเข้าใจถึงจะลงมือทำแต่ว่าในชีวิตคนเรามันมีอีกหลายศาสตร์ที่มันจะได้รู้จากการกระทำก่อน
ใช่
กระทำไปก่อนทำให้เต็มที่ไปก่อนแล้วมันจะอ๋อ ที่แท้เป็นอย่างนี้นี่เองอ๋อนี่เขาต้องการอย่างนี้เว้ยอะไรเงี้ยบางทีมัวแต่อธิบายกันก่อนมันเสียเวลากว่าจะเข้าใจ แต่ถ้าเกิด learning by doing เนี่ย มันจะเร็วแล้วมันจะไม่มีวันลืมเลย ก็อยากให้เปิดใจตรงเนี้ย มั่นใจเปิดใจแล้วก็บางอย่างก็ต้องลุยไปก่อนแล้วทำตัวให้ชัดเจนเปิดเผยเพราะจริงๆเราเป็นคนจริงใจอยู่แล้ว คนทุกคนก็ฟังอ้น แล้วก็รู้สึกว่าอ้นเป็นคนที่จริงใจ เราไม่มีอะไรต้องปิดบังว่ะ แล้วก็เปิดเลย